ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่าคู่กรณีกรรมเหล่าเจ้ากรรมนายเวรของหมู่เหล่าเราท่านทั้งหลายนะเหล่าลูกหลานบริวารครอบครัววงศ์ตระกูลนะลูกศิษย์สาวกครูลูกครูบาอาจารย์ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมที่มีสัมผัสสัมพันธ์กันมาในทุกยุคทุกสมัย แล้วก็เหล่าจิตญาณสัมภเวสีอสุรกายทั้งหลายที่ตายลงโดยอุบัติการแห่งโลกธาตุสังสารวัฏทั้งหลาย นะโดยภัยพิบัติก็ตามสงครามก็ตามโรคระบาดก็ตาม นะไม่ว่าเหตุหนึ่งเหตุใดก็ตามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมดทั้งสิ้น นะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกวันแคว้นดินแดน น้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม
จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม
ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ
ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมหาสังฆทาน
ซึ่งมหาสังฆทาน
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
คีลานเภสัชทั้งหลาย
คีลานเภสัชทั้งหลาย
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่องค์พุทธะ
แด่องค์พุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธะ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจ กพุทธะ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
อริยเจ้า
อริยเจ้า
อริยสงฆ์
อริยสงฆ์
อริยบุคคลทั้งหลาย
อริยบุคคลทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทุกๆภาคส่วน
ทุกภาคส่วน
หน่อเนื้อพุทธางกูล
หน่อเนื้อพุทธางกูล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
กี่พุทธันดรก็ตาม
กี่พุทธันดรก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งในภาคหยาบ
ทั้งในภาคหยาบ
และภาคทิพย์ทั้งหลาย
และภาคทิพย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ขอโปรดทรงรองรับ
ขอโปรดทรงรองรับ
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้
และด้วยพระไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
และองค์คุณแห่งหลวงพ่อโพธิ์ศรีสุริยะ
และองค์คุณแห่งหลวงพ่อโพธิ์ศรีสุริยะ
เขมรโต
เขมรโต
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
ในการสละออกบวช
ในการสละออกบวช
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า
และบริวารทั้งหลาย
และบริวารทั้งหลาย
จิตยานทั้งหลาย
จิตยานทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
และในทุกๆครั้ง
และในทุกๆครั้ง
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
โส โสโส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหา บารมี
กรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย
ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
การกดขี่ข่มเหง
การกดขี่ข่มเหง
ล้อเล่นล้อเลียน
ล้อเล่นล้อเลียน
ประมาทปรามาส
ประมาทปรามาส
เคยจาบจ้วงล่วงเกิน
เคยจับจ้วงล่วงเกิน
เคยย่ำยีบีทา
เคยย่ำยีบีทา
เคยสัมผัสสัมพันธ์
เคยสัมผัสสัมพันธ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ต่อคุณธรรม
ต่อคุณธรรม
ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย
ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อรูปปั้นรูปเคารพ
ต่อรูปปั้นรูปเคารพ
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
หรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย
ต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย
การทำลายวัดวาศาสนา
การทำลายวัดวาศาสนา
ทำลายสัจธรรมคำสอน
ทำลายสัจธรรมคำสอน
หรือรูปปั้นรูปเคารพ
หรือรูปปั้นรูปเคารพ
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
กรรมที่เคยขับไล่สายส่ง
กรรมที่เคยขับไล่สายส่ง
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
พระสงฆ์นักบวช
พระสงฆ์นักบวช
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
อริยสงฆ์อริยเจ้า
อริยสงฆ์อริยเจ้า
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
นักบวชนักพรต
นักบวชนักพรต
ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย
ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย
ออกจากวัดวาศาสนา
ออกจากวัดวาศาสนา
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ต่อภาคส่วน
ต่อภาคส่วน
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ไม่ว่าจะในรูปแบบ
ไม่ว่าจะในรูปแบบ
ของพระมหากษัตริย์
ของพระมหากษัตริย์
พระจักรพรรดิ
พระจักรพรรดิ
พระราชวงศ์
พระราชวงศ์
องคุรุ
องคุรุ
มหาคุรุทั้งหลาย
มหาคุรุทั้งหลาย
ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม
ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม
การก่อสงคราม
การก่อสงคราม
แย่งชิงแว่นแคว้นดินแดน
แย่งชิงแว่นแคว้นดินแดน
การก่อให้เกิดความแตกแยก
การก่อให้เกิดความแตกแยก
แตกสามัคคี
แตกสามัคคี
แบ่งแยกการปกครอง
แบ่งแยกการปกครอง
การต่อต้าน
การต่อต้าน
การขัดขวาง
การขัดขวาง
การรวบรวมแผ่นดิน
การรวบรวมแผ่นดิน
แว่นแคว้นดินแดน
แว่นแคว้นดินแดน
รวบรวม
รวบรวม
หรือสร้างบ้านแปลงเมือง
สร้างบ้านแปลงเมือง
การปลุกปั่นยุยง
การปลุกปั่นยุยง
ให้ต่อต้าน
ให้ต่อต้าน
ให้แยกตัว
ให้แยกตัว
ออกจากองค์มหาบารมี
ออกจากองค์มหาบารมี
ที่ลงมาโปรด
ที่ลงมาโปร
ในรูปแบบพระมหากษัตริย์
ในรูปแบบพระมหากษัตริย์
หรือพระจักรพรรดิ
หรือพระจักรพรรดิ
ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
จะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตาม
จะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตาม
ทั้งที่เจตนา
ทั้งที่เจตนา
หรือไม่เจตนาก็ตาม
หรือไม่เจตนาก็ตาม
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ทุกประเภทกรรม
ทุกประเภทกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
ในความขัดแย้ง
ในความขัดแย้ง
ในความปฏิเสธปฏิฆะ
ในความปฏิเสธปฏิฆะ
การต่อสู้
การต่อสู้
การลบราฆ่าฟัน
การลบราฆ่าฟัน
เข็นฆ่าประหัตประหาร
เข่นฆ่าประหัตประหาร
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
และลูกหลานบริวาร
และลูกหลานบริวาร
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมที่เคยกระทำ
กรรมที่เคยกระทำ
ในการลบราฆ่าฟัน
ในการลบราฆ่าฟัน
การทำสงคราม
การทำสงคราม
การต่อสู้แย่งชิง
การต่อสู้แย่งชิง
กรรมที่เคยล่าอาณานิคม
กรรมที่เคยล่าอาณานิคม
ล่าเมืองขึ้น
ล่าเมืองขึ้น
กระทำทรมาน
กระทำทรมาน
ต่อประชาชนท้องถิ่น
ต่อประชาชนท้องถิ่น
ชนเผ่าต่างๆฝ่ายตรงข้าม
ชนเผ่าต่างๆฝ่ายตรงข้าม
การเบียดเบียนทรัพยากร
การเบียดเบียนทรัพยากร
ของแผ่นดินอื่น
ของแผ่นดินอื่น
การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
การขับไล่ไสส่ง
การขับไล่ไสส่ง
ความบาดหมางขัดแย้ง
ความบาดหมางขัดแย้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
การปิดล้อม
การปิดล้อม
การไล่ต้อน
การไล่ต้อน
การเข็นฆ่าประหัตประหาร
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การลอบฆ่าลอบทำร้าย
การลอบฆ่าลอบทำลาย
หรือยกพวกเข้ารุมทำร้าย
ยกพวกเข้ารุมทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ย่ำยีบีทาต่อผู้อื่น
ย่ำยีบีทาต่อผู้อื่น
ด้วยศาสตราวุธ
ด้วยศาสตราวุธ
หรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลาย
อาวุธทำลายล้างทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้เชื้อโรค
กรรมที่เคยใช้เชื้อโรค
โรคระบาด
โรคระบาด
หรือยาพิษ
หรือยาพิษ
ในการเข็นฆ่าผู้คน
ในการเข็นฆ่าผู้คน
ปศุสัตว์
ปศุสัตว์
หรือพืชอาหาร
หรือพืชอาหาร
ในการทำสงคราม
ในการทำสงคราม
การทำลายข้าศึกศัตรู
การทำลายข้าศึกศัตรู
หรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย
ประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย
กรรมที่เคยกักขังจองจำ
กรรมที่เคยกักขังจองจำ
ล่ามโซ่ตรีตวน
ล่ามโซ่ตรีตรวน
การผูกมัดพันธนาการ
การผูกมัดพันธนาการ
การตอกตรึง
การตอกตรึง
กระทำทรมาน
กระทำทรมาน
โดยการใช้ศาสตราวุธ
โดยการใช้ศาสตราวุธ
ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน
ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน
แล่เนื้อเถือหนัง
แล่เนื้อเฉือนหนัง
ตัดอวัยวะ
ตัดอวัยวะ
โบยตีทุบตี
โบยตีทุบตี
การเผาด้วยไฟ
การเผาด้วยไฟ
การใช้ยาพิษสารพิษ
การใช้ยาพิษสารพิษ
สัตว์มีพิษ
สัตว์มีพิษ
น้ำกรดน้ำด่าง
น้ำกรดน้ำด่าง
น้ำเดือด
น้ำเดือด
ควันไฟควันพิษ
ควันไฟ ควันพิษ
การถ่วงน้ำ
การถ่วงน้ำหรือทำให้จมน้ำ
หรือทำให้จมน้ำการบีบคั้นกดดัน
การบีบคั้นกดดัน
ในการทำลายข้าศึก
ในการทำลายข้าศึก
การปล้นฆ่า
การปล้นฆ่า
การปล่อยให้อดอยาก
การปล่อยให้อดอยาก
ขาดแคลนอาหาร
ขาดแคลนอาหาร
หิวโหยจนตาย
หิวโหยจนตาย
การกักขัง
การกักขัง
เอาไว้เป็นทาสใช้งาน
เอาไว้เป็นทาสใช้งาน
ด้วยความทุกข์ทรมาน
ด้วยความทุกข์ทรมาน
การกระทำชำเรา
การกระทำชำเรา
ประชาชนฝ่ายตรงข้าม
ประชาชนฝ่ายตรงข้าม
การต้อนข้าศึก
การต้อนข้าศึก
การลงโทษ
การลงโทษ
การเค้นความลับ
การเค้นความลับ
ต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาต
ต่อเหล่าศัตรูผู้อาฆาต
นักโทษเชลยศึก
นักโทษเชลยศึก
ข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวาร
ชนเผ่าต่างๆหรือชาวอาณานิคมทั้งหลาย
ชนเผ่าต่างๆชาวอาณานิคมทั้งหลาย
หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม
บุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม
หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
หรือที่กระทำ
หรือที่กระทำ
ต่อสัตว์เดรัจฉาน
ต่อสัตว์เดรัจฉาน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
หรือกรรมเบียดเบียนทางกาย
หรือกรรมเบียดเบียนทางกาย
วาจาใจใดๆ
วาจาใจใดๆการเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย
การเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย การใช้อำนาจจิตฤทธิเดช
การใช้อำนาจจิตวิเศษ
พลังอภิญญา
พลังอภิญญา
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
ในการกลั่นแกล้งรังแก
ในการกลั่นแกล้งรังแก
การทำทรมาน
การทำทรมาน
อันก่อให้เกิดบาดแผล
อันก่อให้เกิดบาดแผล
ความเจ็บปวด
ความเจ็บปวด
ทุกข์ทรมาน
ทุกข์ทรมาน
การกัดกินต่อร่างกาย
การกัดกินต่อร่างกาย
จนเกิดความเจ็บป่วย
เกิดความเจ็บป่วย
ทุกโทษในกายในใจทั้งหลาย
ทุกโทษในกายในใจทั้งหลาย
หรือเข่นฆ่าจนถึงชีวิต
หรือเข็นฆ่าจนถึงชีวิต
ที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
พระสงฆ์นักบวช
พระสงฆ์นักบวช
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ผู้ทรงศีลทรงธรรม
ผู้มีอธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
ผู้มีที่วาสนาบารมีทั้งหลาย
ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์
ไม่ว่าจะรูปกายแห่งมนุษย์
หรือที่ใช้กรรม
หรือที่ใช้กรรม
ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม
ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม
ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม
ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ไม่ว่าจะกระทำเอง
ไม่ว่าจะกระทำเอง
ถูกสั่งให้กระทำ
ถูกสั่งให้กระทำ
หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที
หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที
กรรมที่เคยฉวยโอกาส
กรรมที่เคยฉวยโอกาส
ฉ้อฉลคดโกง
ฉ้อฉลคดโกง
สร้างสถานการณ์
สร้างสถานการณ์
สร้างความโกลาหลวุ่นวาย
สร้างความโกลาหลวุ่นวาย
ชักศึกเข้าบ้าน
ชักศึกเข้าบ้าน
ทรยศหักหลัง
ทรยศหักหลัง
ต่อคนหมู่มาก
ต่อคนหมู่มาก
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
ทุจริตเบียดบัง
ทุจริตเบียดบัง
ต่อสาธารณชน
ต่อสาธารณชน
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ท่ามกลางวิกฤต
ท่ามกลางวิกฤต
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
หรือกลบเกลื่อนความผิดตน
หรือกลบเกลื่อนความผิดตน
ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย
ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย
การค้ากำไรจนเกินสมควร
การค้ากำไรจนเกินสมควร
สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย
สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย
ของตนและพวกพ้อง
ของตนและพวกพ้อง
ซ้ำเติมสถานการณ์
ซ้ำเติมสถานการณ์
เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน
เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน
บนความทุกข์ยาก
ความทุกข์ยาก
บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
บนความหวาดกลัวหวาดผวา
บนความหวาดกลัวหวาดผวา
บนความคับแค้นใจ
ความคับแค้นใจ
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น
กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น
การฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบ
การฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบ
เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ
เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ
สวมรอยเอาหน้า
สวมรอยเอาหน้า
จากการให้การเสียสละ
จากการให้การเสียสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
การช่วยเหลือต่อส่วนรวม
การช่วยเหลือต่อส่วนรวม
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
กรรมที่เคยกดขี่ข่มเหง
กรรมที่เคยกดขี่ข่มเหง
เอารัดเอาเปรียบ
เอารัดเอาเปรียบ
การเบียดเบียน
การเบียดเบียน
การรีดนาทาเล้น
การรีดนาทาเล้น
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
ต่อข้าทาสบริวาร
ต่อข้าทาสบริวาร
ต่อสาธารณชน
ต่อสาธารณชน
คนหมู่มากทั้งหลาย
คนหมู่มากทั้งหลาย
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทางตรงและทางอ้อม
การเสี้ยมความคิด
การเสี้ยมความคิด
การล้างสมอง
การล้างสมอง
การปลุกปั่นยุยง
การปลุกปั่นยุยง
การให้ร้าย
การให้ร้าย
การสร้างความแตกแยกแตกสามัคคี
การสร้างความแตกแยกแตกสามัคคี
กรรมที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
กรรมที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง
ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง
กระทบกระทั่ง
กระทบกระทั่ง
เข่นฆ่าประหัตประหาร
เข่นฆ่าประหัตประหาร
ห้ำหั่นทำลายกัน
ห้ำหั่นทำลายกัน
จะด้วยอุดมการณ์ก็ดี
จะด้วยอุดมการณ์ก็ดี
การเมืองการปกครองก็ดี
การเมืองการปกครองก็ดี
ผลประโยชน์ส่วนตน
ผลประโยชน์ส่วนตน
และพวกพ้องก็ดี
และพวกพ้องก็ดี
ความแค้นส่วนตนก็ดี
ความแค้นส่วนตนก็ดี
จะด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดี
จะด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดี
การใช้กฎหมายบ้านเมือง
การใช้กฎหมายบ้านเมือง
การใช้ตำแหน่ง
การใช้ตำแหน่ง
อำนาจหน้าที่
อำนาจหน้าที่
ในทางมิชอบ
ในทางมิชอบ
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
การปราบปราม
การปราบปราม
กดขี่ข่มเหง
กดขี่ข่มเหง
สร้างความได้เปรียบ
สร้างความได้เปรียบ
เพื่อเอื้อประโยชน์
เพื่อเอื้อประโยชน์
ให้แก่ตนเอง
ให้แก่ตนเอง
และพวกพ้องโดยมิชอบ
และพวกพ้องโดยมิชอบ
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
กับการก่อสงครามกลางเมือง
การก่อสงครามกลางเมือง
การจลาจลทั้งหลาย
การจลาจลทั้งหลาย
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
กรรมที่เคยทำแท้ง
กรรมที่เคยทำแท้ง
ตัดชีวิตผู้อื่น
ตัดชีวิตผู้อื่น
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทุกลักษณะกรรม
ทุกลักษณะกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทั้งที่เจตนา
ทั้งที่เจตนา
หรือไม่ก็ตาม
หรือไม่ก็ตาม
กรรมที่เคยเบียดเบียน
กรรมที่เคยเบียดเบียน
ต่อผืนแผ่นดิน
ต่อผืนแผ่นดิน
ต่อธรรมชาติ
ต่อธรรมชาติ
ต่อสิงสาราสัตว์
ต่อสิงสาราสัตว์
มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย
มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย
ต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิ
ต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิ
กรรมที่เคยใช้ทรัพยากร
กรรมที่เคยใช้ทรัพยากร
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
อย่างเกินสมควร
อย่างเกินสมควร
เป็นไป
เป็นไป
เพื่อการเบียดเบียน
เพื่อการเบียดเบียน
เพื่อสนองความทะยานอยาก
เพื่อสนองความทะยานอยาก
ความโลภ
ความโลภ
หมกมุ่นสารวน
หมกมุ่นสารวน
กับความเป็นความอยู่
กับความเป็นความอยู่
ของตนและพวกพ้อง
ของตนและพวกพ้อง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอยกโทษ
ขอยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
แก่ลูกหนี้กรรม
แก่ลูกหนี้กรรม
หรือคู่กรณีกรรม
หรือคู่กรณีกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำกรรม
ที่เคยกระทำกรรม
กับข้าพเจ้าเอาไว้
กับข้าพเจ้าเอาไว้
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในประเทศชาติบ้านเมือง
ในประเทศชาติบ้านเมือง
ในแผ่นดิน
ในแผ่นดิน
ในแว่นแคว้นดินแดน
ในแว่นแคว้นดินแดน
ในลาภสักการะ
ในลาภสักการะ
ในคตินิยม
ในคตินิยม
ในอุดมการณ์
ในอุดมการณ์
ในความเชื่อความศรัทธา
ในความเชื่อความศรัทธา
ในภาระหน้าที่
ในภาระหน้าที่
ในยศถาบรรดาศักดิ์
ในยศถาบรรดาศักดิ์
ทิฏฐิมานะแห่งตน
ทิฏฐิมานะแห่งตน
ความยิ่งใหญ่ของตน
ความยิ่งใหญ่ของตน
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
คำสาปแช่งทั้งหลาย
คำสาปแช่งทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง
ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง
ความยึดติด
ความยึดติด
ในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในแนวทาง
ในแนวทาง
ในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตน
ในวิถีวิธีการต่
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
หรือความปฏิเสธปฏิฆะ
หรือความปฏิเสธปฏิฆะ
ในพระศาสนา
ในพระศาสนา
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ในภาคส่วน
ในภาคส่วน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความอหังการ
ความอหังการ
ความลำพองทั้งหลาย
ความลำพองทั้งหลาย
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย
ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย
ที่ทำให้ต้องมาติดค้าง
ที่ทำให้ต้องมาติดค้าง
ในพื้นที่สงคราม
ในพื้นที่สงคราม
พื้นที่สู้รบ
พื้นที่สู้รบ
พื้นที่โรคระบาด
พื้นที่โรคระบาด
พื้นที่ขัดแย้ง
พื้นที่ขัดแย้ง
หรือต้องมารับผลของกรรม
หรือต้องมารับผลของกรรม
ผลของความหลงยึดติด
ผลของความหลงยึดติด
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้น
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยอธิวาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยมหาสังฆทาน
ด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความทะลุทะลวง
ความทะลุทะลวง
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสี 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 โส โสโส